สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัสรีนาภูผา
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิชาคุณนำวัฒนาค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาทำการทดลองหาฮิวมัสอากาศและน้ำในดินนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีนี่นะคะ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำแล้วก็น้ำแล้วก็ดินถุงพลาสติกแล้วก็หนังยางค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาหาอากาศในดินกันนะคะ เทดินลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะฟองอากาศที่ขึ้นมานะคะ คืออากาศในดินค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาฮิวมัสกันนะคะฮิวมัสก็คือพวกซากพืชซากสัตว์นะคะนี่ค่ะ คนไปเลยค่ะ คนไปเลยนะคะ เมื่อเราคนน้ำแล้วนะคะ แล้วเราก็พักน้ำไว้นะคะแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าในนี้มีฮิวมัสไหมคะนี่คือฮิวมัสนะคะ คือซากพืชซากสัตว์ที่เราได้จากการทดลองนะคะ แล้วก็วิธีที่สองนะคะ คือการหาน้ำในดิน สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือถุงพลาสติกแล้วก็หนังยางแล้วก็ดินนะคะ เอาดินมาใส่ไว้ในถุงแล้วก็มัดไว้มัดนะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาไปตากแดดไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ เมื่อครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่คือน้ำที่อยู่ในดินนะคะ เมื่อเราไปตากแดดแล้วน้ำที่อยู่ในดินมันจะระเหยออกมานะคะ